เรื่องย่อละครเกมปรารถนาตอนที่ 13 และ 14 หลังจากที่มิลินเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยวิอันนาเอาไว้ วิอันนาจึงพยายามขอพีให้ช่วยอ่อนข้อให้กับมิลิน แต่พีไม่ยินยอมและบอกว่าเกมของเขาจะต้องดำเนินต่อไป แม้ว่าวิอันนาจะพยายามพูดให้พีนั้นยอมใจอ่อนให้กับมิลิน แต่พีก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดว่ามิลินชนะเขาได้ง่ายๆ เกมมันก็ไม่สนุก และมิลินก็คงจะไม่ภูมิใจ วิอันนาซึ่งขู่พีด้วยการบอกว่าเธอจะใช้ตำแหน่ง CEO ของเธอนั้นหยุดพีเอง แต่พีก็บอกว่าตำแหน่งนี้เขามอบให้กับเธอได้เขาก็เอามันคืนมาได้เช่นเดียวกัน และบอกกับวิอันนาว่าอย่าทำเรื่องให้มันยุ่งยากเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นแผนการของพีก็เริ่มต้นขึ้น ในเย็นวันนั้น แม่ของพีได้เข้ามาในห้องแล้วได้เจอว่าพีนั้นนอนสลบอยู่ตรงพื้น เธอตกใจเป็นอย่างมากและพาพีไปส่งโรงพยาบาลและส่งข่าวไปให้มิลินได้รู้ เมื่อมิลินได้รู้พ่อของเธอนั้นป่วยแล้วเข้ามาที่โรงพยาบาล เธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและร้องห่มร้องไห้เสียใจและรีบมาดูพ่อของเธอ พีขอบคุณมิลินที่มาหาเขาและชวนมิลินให้กลับมาที่บ้าน และกลับมาทำงานที่บริษัท ซึ่งมิลินนั้นก็กลัวว่าจะต้องเสียพ่อไป เธอจึงมีความลังเลใจ พีจึงเตือนสติมิลินไปว่า หวังว่าลูกคงจะไม่อินกับบทบาทปลอมๆกับอนาวิน จนลืมไปว่าครอบครัวของเรากับครอบครัวอนาวินเป็นศัตรูกัน และพีก็ขอให้มิลินนั้นกลับมาอยู่ที่บ้าน และให้มาช่วยดูแลบริษัท เพราะเขานั้นตอนนี้ก็ไม่สามารถไปดูแลได้ด้วยตัวเองแล้ว ซึ่งตัวของมิลินแม้ว่าจะไม่อยากมา แต่เธอก็จำเป็นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกสาว ส่วนเตชิตที่ไม่สมหวังในความรัก เขาหันไปดูแลลิสาที่ช้ำรักเหมือนกัน เตชิตนั้นซื้อข้าวของอาหารไปให้กับลิสาทำให้ลิสานั้นต่อว่าเตชิตที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิต และถามเขาไปว่ามายุ่งอะไรกับฉันด้วย เตชิตบอกเหตุผลไปว่าเราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็ต้องห่วงเพื่อนสิ จนทั้งสองคนนั้นที่มีหัวอกเดียวกันค่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน แล้วมานั่งกินข้าวกันดูแลกันเอง จนก่อเกิดเป็นความรักโดยที่ไม่รู้ตัว หลังจากนั้นมิลินก็ได้บอกเรื่องนี้กับอนาวินว่าพ่อของเธอป่วย และเธอต้องกลับไปดูแลเราต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน เธอบอกอนาวินไปว่าฉันคงต้องไปจากที่นี่สักที แต่อนาวินนั้นเขารักมิลินแล้วบอกเธอไปว่าเขาคงยอมไม่ได้ เธอเคยสัญญาอะไรกับฉันไว้จำไม่ได้หรือ แต่ครั้งนี้มิลินเธอมีความจำเป็นจริงๆที่ต้องไป และอนาวินก็กุมมือของมิลินเอาไว้ มิลินเธอก็กลั้นร้องไห้ไว้ไม่อยากให้เขาได้รู้ เธอก็รู้สึกเช่นเดียวกับเขาเช่นเดียวกัน เช้าวันต่อมาในวันที่มิลินนั้นจะต้องจากอนาวินไปจริงๆ อนาวินเขาได้บอกกับมิลินไปว่า ต่อไปนี้รูปที่เขาจะวาดมีเพียงแค่รูปของมิลินคนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็ทำให้มิลินนั้นถึงกับร้องไห้ออกมา และปลื้มใจที่อนาวินนั้นบอกความรู้สึกกับเธอ อนาวินลงมาด้านล่างเพื่อมาหามิลิน มิลินถามย้ำกับอนาวินไปว่านายไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม เรื่องที่นายนั้นพูด อนาวินจึงบอกไปว่าเรื่องแบบนี้ฉันไม่เคยล้อเล่น มิลินจึงยื่นคำขาดกับอนาวินพูดแล้วห้ามคืนคำ อนาวินจึงบอกไปว่าฉันชอบทำมากกว่าพูด ทั้งสองคนก็เข้ามากอดและจูบกันอย่างดูดดื่ม ด้วยความรักเหมือนเป็นการจูบลา ก่อนที่ทั้งสองคนจะจากกันไป อนาวินและมิลินนั้นได้สัญญากันว่าต่อให้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ฉันยังคงรักกันเหมือนเดิม เมื่อพีนั้นออกจากโรงพยาบาล แล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน เขาจึงบอกกับทุกคนว่าเขาจะเลี้ยงฉลองให้กับตำแหน่งใหม่ของมิลิน ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นถึงกับงง รวมตัวของมิลินด้วย ว่ามันคือตำแหน่งอะไร ซึ่งตำแหน่งที่พีได้มอบให้กับมิรินนั้นก็คือให้มิรินมาแทนที่เขา เพราะตอนนี้เขาไปดูแลบริษัทไม่ได้ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งที่พีนั้นยกตำแหน่งของตัวเองให้กับมิริน ทั้งๆที่มิลินพยายามตั้งตัวเป็นศัตรูกับพีมาตลอด จึงทำให้พาคินลูกชายที่พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้กับพีได้รับรู้โดยตลอด เขาถึงกับร้องไห้และก็เสียใจ ที่ความพยายามของเขานั้นกลับไม่ทำให้พ่อไม่เห็นหัวเลย หลังจากอนาวินที่คิดถึงมิลินไม่ไหว เพราะเธอไม่สามารถปลีกตัวออกไปหาเขาได้เลย อนาวินจึงบุกมาหามิลินที่บ้าน และก็ได้เจอกับเตชินที่เข้ามาขวางอนาวินเอาไว้ อนาวินจึงบอกไปว่าเขาจะต้องไปหามิลิน แต่เตชินก็บอกว่าเขาไม่สามารถปล่อยอนาวินเข้าไปได้ เพราะเดี๋ยวพีรู้เรื่องเข้ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ และมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องจัดการ แต่อนาวินนั้นก็ไม่ยอมและพยายามสลัดเตชิตไปได้ แต่เตชิตจึงปล่อยอนาวินไป แต่เขาจะไม่รับผิดชอบถ้าพีจับได้และเกิดเรื่องขึ้น เขาจำเป็นจะต้องทำตามหน้าที่ของเขา เตชิตได้บอกตำแหน่งของมิลินให้กับอนาวิน อนาวินจึงขึ้นไปที่ด้านบนบ้านและเข้าห้องของมิริน เมื่อเธอเปิดประตูออกมาก็ถึงกับอึ้งที่เห็นว่าอนาวินกล้าเข้ามาในบ้านของเธอ เธอจึงถามอนาวินไปว่าอนาวินนั้นมาได้ยังไง เธอก็รีบปิดประตูไม่ให้คนอื่นเข้ามาเห็น เพราะกลัวว่าพีจะรู้เรื่องเข้า อนาวินจึงรีบเข้ามาในห้องแล้วก็บอกว่าเขาคิดถึงมิลินจนทนไม่ไหว แล้วเขามาที่นี่ ทั้งสองคนนั้นสุดซึ้งและก็จูบกันแล้วก็เหมือนจะเกินเลย ด้วยความคิดถึง ทั้งคนสองคนจนทนไม่ไหว แต่แล้วก็มีคนมาขัดจังหวะนั้นก็คือพีนั่นเอง เขาพยายามเคาะห้องและถามว่ามิลินอยู่ในห้องหรือเปล่า แต่มิลินก็ไม่กล้าตอบเพราะกำลังจะหาทางหนีให้กับอนาวินอยู่ พีที่เห็นว่ามิลินไม่ตอบอะไร เขานั้นจึงขอเข้ามาในห้องของมิริน ซึ่งก็ทำให้มิลินนั้นตกใจเป็นอย่างมากและรีบพาอนาวิลหลบซ่อน เมื่อพีเข้ามาในห้อง เขาจึงไม่เห็นอนาวิน เขาจึงถามกับมิลินไปว่ามิลินทำอะไรอยู่ถึงไม่เปิดประตู มิลินจึงบอกไปว่าเธอนั้นเข้าห้องน้ำอยู่ ทั้งสองคนต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ ระหว่างมิลินนั้นต้องดูแลบริษัทแทนพี ส่วนอนาวินเขาก็พยายามติดต่อมิลินอยู่ตลอดเวลา โดยที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกดำเนินการด้วยเกมของพีที่เขาได้วางแผนมาตั้งแต่แรก ที่พยายามจะดึงมิลินให้ออกห่างจากอนาวิน และอุปสรรคครั้งใหญ่ครั้งนี้ จะทำให้ความรักของอนาวินและมิรินนั้นได้สมหวังหรือไม่ ติดตามชมในเกมปรารถนา ตอนที่ 13 และ 14 ออกอากาศในวันพุธที่ 9 มีนาคม และวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ สวัสดีค่ะ